ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชา
ทุกคนรักบ้าน ทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตก ทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้น ทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาบ้านเมืองของเราให้ดี รักษาบ้านเราให้ดี ขอให้มีความสุขความเจริญ รักพวกเราทุกคน
สวัสดีครับพชร พูลเจริญภักดีครับ ประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมือง ปกป้องปฐพีนะฮะ กรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาโดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ แผ่นดินราชวงศ์จักรี เราอยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะทุกครั้ง ที่มีเหตุการณ์ไม่ดีประเทศไทยมีพัน พระองค์จะพระราชทานความช่วยเหลือนะฮะ เมื่อวานนี้พอมี เรื่องราวที่ไม่ดีที่เขมรทำสงครามทำสงคราม นอกแบบทำร้ายประเทศไทยเข็นฆ่าประชาชนตาดำๆยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลนะฮะ ลุกล้ำอธิปไตยไทยก่อน แล้วก็พูดจาโป้ปดมดเท็จ เพราะว่าในอดีตมีคนไม่ดีนะฮะที่ สนับสนุนให้ ไอ้คุณมเนตไปเรียนที่เวสต์พอยต์ เรารู้กันอยู่แก่ใจครับแต่ไม่อยากพูดนะฮะเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าสมัยก่อนใครจะไปเขมรต้องไปหาไอ้นายพลคนนี้คนไหนผมก็ไม่รู้นะครับทำมาแต่ผมขอบคุณพลเอกประจักษ์สว่างจิต ขอบคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีนะฮะท่านได้เหรียญรามรามาเข็มกล้ากลางสมรครับแต่วันนี้ ต้องกราบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทีฆายุโตโหตุมหาราชาครับเพราะพระองค์ พระราชทานทันท่วงทีนะฮะพระราชทาน ทุกอย่างเลยที่ประชาชนที่รับบาดเจ็บรวมทั้ง โรงครัวพระราชทานนะฮะและทรงรับ ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับแต่วันนี้ผมเองต้องขอบคุณน้องอ้อรัชชาคุณวินเซนต์น้องเอมิลี่จาก เบลเยียมนะครับกับชาวเบลเยียมเนี่ย
กลับหัวทำยังไง
ชาวเบลเยียมเนี่ยส่งมานะฮะ
กลับหัวทำ
ชาวเบลเยียมเนี่ยร้องเพลงชาติไทยแล้วก็ให้กำลังใจคนไทยครับเพราะว่าอะไรนะ ทั่วโลกเนี่ยรู้หมดฮะ ว่าเขมรเป็นคนก่อสงคราม มาตลอดเริ่มมาแบบวิธีการเขาเริ่มแบบผมว่าเริ่มแต่ปลายมกรานะฮะซึ่ง เราจะไม่พูดถึง ความขัดแย้งของ สองตระกูลสองประเทศนะ อย่าไปสนใจครับตอนนี้เราต้องรู้รักสามัคคีครับลืมเรื่องราวที่ไม่ดีหันหน้ามา ให้กำลังใจทหารหารวันนี้ก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องยุทธการต่างๆนะฮะยุทธการ ภูบดินทร์เนี่ยชื่อชื่อดีมากนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่พูดในรายละเอียดนะความหมาย ดีมากทั้งหมดเลยนะฮะดีดีจริงๆเลยซึ่ง เรื่องราวยุทธศาสตร์ยุทธการวิธีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเนี่ยเรา ต้องไม่เผยแพร่ทางโซเชียลนะฮะผมรู้ว่า พี่น้องสื่อมีความสามารถในการวิเคราะห์วิจัยยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีเรามีกำลังพลเท่าไหร่เรามีอาวุธเท่าไหร่ก็โอเคครับ เป็นเป็นสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่ง แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นการชี้เป้าให้เขมร แต่ว่าเมื่อวานนี้ การที่กองทัพอากาศก็ดีกองทัพบกก็ดี operation ปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยนะครับผมขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านผู้บัญชาการทหารเรือที่ ใช้ทำวิธีว่า ตอบโต้สั่งสอนนะฮะคือเราเราไม่ได้ไปลุกรานเขาก่อนเขาลุกราน เข็นฆ่าคนไทยก่อนก็เป็นความชอบธรรมที่เราจะต้อง จัดการกับคนไม่ดีสันดานไม่ดีแล้วก็หวังจะเอาประโยชน์จากประเทศไทยทุกรูปแบบนะฮะ ผมเนี่ยพูดมา นานมากนะฮะพี่น้องบางคนเนี่ยเป็นพลตำรวจเอกเกษียณไปแล้ว ผมต่อสู้เรื่องราวนักการเมืองบางคนเนี่ยไปเปิดบ่อนในเขมรแล้วก็เอาคนไปเล่นการพนัน มีหัวเบี้ยเป็นสจบางคนเมื่อวานผมคุยกับท่านรองผอรมนจังหวัดสมุทรปราการนะพี่เลินพันเอกธนิวันนะ บอกว่า พี่ครับพี่จะต้องตรวจสอบนะฮะเรื่องราวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยท่านเป็น ผู้บัญชาการ เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นเสนาธิการทหารบกเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านสั่งให้ดำเนินการเฉียบขาดกับ คนปลอมบัตรสวมบัตรนะฮะ แล้วมีศาลตัดสินไปแล้วมีลงมาลงสมัคร เป็นนักการเมืองท้องถิ่นในสมุทรปราการนี่คือสำคัญที่สุดนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทหารหาญนะฮะที่เขาโพสต์ มาจากอเมริกาเนี่ยจากวอชิงตันดีซีเนี่ยว่า เขาเสนอ ไอเดียให้รัฐบาลไทยและให้คนไทยในอเมริกาเนี่ยในหลายประเทศเลยเนี่ย ช่วยกันทำหนังสือถึงโรงเรียนนายร้อยทหารบกเวสต์พอยต์นะฮะให้ถอดถอนปริญญาบัตร และดีกรีนักเรียนนายร้อยทหารบก ของไอ้คุณบันเนตเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยผมมีคำถามว่า ท่านผู้บัญชาการ ทหารบกครับท่านผู้บัญชาการกองทัพไทยครับรัฐมนตรีกลาโหมครับการที่ ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะฮะ มันไปเรียน ในโควต้าของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยสามารถทำหนังสือถึงเวสต์พอยต์ได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามจากคนไทย ในวอชิงตันดีซีบางคนก็รับราชการทหารเรือแต่อาผม เป็นอดีตทหารผ่านศึกเวียดนาม ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะฮะ ให้ทำหนังสือถึงเวสต์พอยต์ให้ ให้ออก ให้ให้ชี้เห็นว่าพฤติกรรมเป็นความอัปยศ ที่สุดไม่มีสิ่งใดจะอัปยศไปกว่านี้แล้วทำให้เสื่อมเสียสถาบัน ถ้าเทียบกันในทหาร ถ้าเทียบกับการถ้าเทียบกัน ในการรับราชการทหารอเมริกาคือ dishonorable discharge นะครับ นั่นเอง West Point เป็นโรงเรียนเตรียม ทหารบกที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลก จะไม่มีการยอมรับอาชญากรสงครามนะครับ ขีดเส้นใต้อาชญากรสงครามนะครับพฤติกรรมของฮุนเซนฮุนมาเน็ต ซึ่งใช้โควต้าทหารไทยไปเรียน เป็นอาชญากรสงครามครับแล้วเรามีทหารไทยที่มีคุณภาพนะฮะ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับนายพลหม่องพลตรียุทธนามีเจริญนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่คนไทยเขาทำกันเนี่ยแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยนะฮะ มีประจักษ์พยานมีหลักฐานมีความจริงและความจริงเนี่ย นักการเมืองไทยรู้เรื่องราวของเขมรได้ดีนะฮะ นักการเมืองไทยบางกลุ่มมีประโยชน์ จากเขมร จากฮุนเซนครับ ผมถึงบอกว่ายามนี้ผมถึงคิดบรรยากาศของพล พันเอกประจักษ์สว่างจิตรุ่นเจ็ดเนี่ยนะฮะ พลเอกสุรพงษ์รุ่นห้า อันนี้คือความจริง ในประเทศไทยครับความจริงวันนี้ว่า เรา ต้องสามัคคีกันนะฮะตอนนี้เราหันหน้ามาทำศึกทำสงครามกับเขมร ผมขอบคุณพี่ๆน้องๆภาคเอกชนทุกคนเลยที่ไปช่วย การดำเนินการต่างๆตามแนวชายแดนเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวทหารหาญผู้สูญเสียขอบคุณ เป็นกำลังใจให้ประชาชนผู้สูญเสียทุกคนครับวันนี้เนี่ย ยัง ยังตั้งสติอยู่นะฮะยังยัง แต่ว่าผมเนี่ยมองพฤติกรรม สันดานเขมรมา มายาวนานนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พันเอกประจักษ์สว่างจิตพูดก็ดีถึงพฤติกรรมแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีนายพลไทยบางคนเนี่ยแสวงหาประโยชน์หากิน เป็นนายหน้าในการทำธุรกิจในเขมรจนกระทั่งมีเรื่องราวของ ศึกสองตระกูลสองประเทศเนี่ยนะฮะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขาครับ วันนี้เราต้องอยู่กับความจริงคือความจริงแผ่นดินราชวงศ์จักรีเนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ สถาปนาโดยเจ้าฟ้าสมเด็จเจ้าฟ้าเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนักรบผู้กล้านะฮะ สถาปนาโดยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ อันนี้คือความจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันหยุด ผมจะต้องไปกราบพระบาท สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่สะพานพุทธอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่ท่านเนี่ยคุ้มครองป้องไปแต่วันนี้เนี่ยผมกราบ พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระชิตเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเมื่อวานผมก็ไปร่วมกับ รองผู้อำนวยการฝ่ายทหารนะรองพรมนในการถวายความจงรักภักดี สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับก็ ขอ กราบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกครั้งนะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าในพชร ภูลเจริญภักดีและคณะ ผู้จัดทำพชรวาไรตี้ครับ ทีคายุโตโหตุมหาราชาทีคายุโกโหตุมหาราชาทีคายุโกโหตุมหาราชาขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับ
ไทยนี่ โอ้โหบรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหน เอ๊ะเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่อเม <laughs> ที่อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์ สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขาที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มี ไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใครหรือว่ายังไงกัน โหอันนี้อันนี้น่าตกใจ แต่ชาวต่างประเทศยังไม่ค่อยทราบว่า ประเทศ นักเรียนไทยนี่ไม่มีการสอนประวัติศาสตร์ชาติ เลย จะพูดถึง ความ ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่ประเทศไทย บรรพบุรุษของเราเนี่ย สละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต แต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ ฉันก็ไม่เข้าใจเพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่แต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิสแต่เมืองไทยนี่ โอ้โหบรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหน เอ๊ะเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่อเม <laughs> ที่อเมริ